กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sniper Ghost นะครับผม
Greetings, Seeker.
จริงๆเป็น Ghost Warrior นะ ไอ้แค่ Ghost ก็พอแล้ว
Your contract is Igor Sekov. He is CEO of Sekoil,
เขาเป็น CEO ของ Sekoil
Siberia's largest oil exploration and production company.
ซึ่งเป็นบริษัทผลิตน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในไซบีเรีย
Igor's father established the company
พ่อของเขาก่อตั้งบริษัท
and made a fortune buying state-owned assets during privatization in the 90s.
และทำเงินมากมายจากการซื้อ สินทรัพย์ที่เป็นรัฐ ระหว่างการแปรรูปของศตวรรษที่ 90
But Igor was more interested in guns, cars, and girls than business.
แต่เขาสนใจ ปืนรถยนต์ และผู้หญิงมากกว่าธุรกิจ
And during the Siberian War of Independence, he fled to London.
และในช่วง สงครามอิสรภาพ ไซบีเรีย เขาหนีไปลอนดอน
There he met Olga Kurchatova, the party-loving youngest sister of the Siberian Prime Minister.
เขาได้หนีไปกับโอ กา น้องสาว คนสุดท้อง ที่รัก ของนายกรัฐมนตรีไซบีเรียน
Their marriage brought Sekoil and the Siberian state even closer together.
จากนั้นเขาทำให้ซิโกเอล และรัฐไซบีเรีย ใกล้ชิดกันมากขึ้น
They now plan to reclaim the disputed territories of the Arctic
ตอนนี้พวกเขาวางแผนที่จะเรียกคืนดินแดนที่มีข้อพิพาทของอาร์กติก
by sabotaging oil rigs belonging to Russia, Denmark, and the United States.
โดย การ ก่อวินาศกรรมเจาะน้ำมันที่เป็นที่ ของรัสเซียและเดนมาร์กและสหรัฐ
They will leave evidence that implicates the Siberian wolves.
พวกเขาซ่อนฐานหลักที่เกี่ยวข้องไว้กับหมาป่าไซบีเรีย
Sekov is on his way to his local office at the Kolchak seaport.
พวกเขากำลังเดิน ทางไปยังสำนักงานท้องถิ่นของเขาที่ท่าเรือ
His chief strategist, Leonid Mushrev, will also be there, coordinating the assaults.
หัวหน้า ยุทธศาสตร์ของพวก เขาอยู่ที่นั่น ประสานงานโจมตีเขาต้องถูก
He must be eliminated too.
กำจัด
Sekov's death won't be enough.
การตายของเซคอฟจะ ไม่ล่าหยุด
You need to recover their list of primary targets.
คุณต้องกู้รายการเป้าหมาย และหลัก ฐานของพวกเขา
Find their electronic logbook at the port.
ค้นหาสมุดบันทึกอิเล็กทรอนิกส์ของพวกเขาที่ท่าเรือ
Retrieve its contents.
เรียกเนื้อหาของมัน
Along with his smartphone, we need to know who inside the government knew of his plans.
พร้อมกับ สมาร์ทโฟนของเขาเราต้องรู้ว่าใครใน รัฐบาลรู้แผนการของเขา
Finally, we need you to plant explosives on the nuclear-powered icebreaker.
สุดท้าย นี้ต้องการให้คุณวางวัตถุ ระเบิด บนเครื่องทำลายน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ของมัน
It must never leave the port.
จะต้องไม่ออกจากท่าเรือ
Scupper their plans, Seeker.
ขัดขวางแผนการของพวกเขาซีเกอร์
I'm near the harbor. Sekov has just arrived at the shipyard. His wife is on the move, probably meeting him there.
โอเคครับ ในเมื่อมาถึงฐานที่นี้แล้ว
The lighthouse.
โอ้มีสิ่งที่เราต้องทำหลายอย่างเลยก็คือกำจัดพวกมัน แล้วก็ เอาวัตถุที่เป็นสมาร์ทโฟนของพวกมันมาครับ แล้วก็ทำลายท่าเรือของมันเนาะ ท่าเรือเมืองน้ำแข็ง เราต้องวางระเบิดและทำลาย ก็โอเคครับ ไม่ใช่แผนที่ยากเย็นอะไรมากมาย ถ้าเทียบสำหรับเรานะครับ เพราะว่าเรามันเก่งนะ เก่งเกินคนไปแล้ว คนคนนี้นี่ สุดยอด โอ้โห นี่ครับ เจอแล้วตัวหนึ่ง ทำไมไม่ยอมเซฟหัวให้ เป็นไรวะเนี่ย เซ็งเนี่ย ขอเซฟที่หัวหน่อย แล้วก็ขอยิงที่หัวหน่อยครับ เรียบร้อย โอเค ล่วงหนึ่ง ไอตัวนี้66 เมตรเหรออุ้ยทำไมมันหายอีกแล้วอ่ะ เอ้ยตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับซ้ำทันเกือบ ไปแล้ว โอ้ มีตัวนู้นอยู่ครับ แต่ผมว่า ตัวที่น่ารำคาญที่สุดก็ ไอ้พวกมือสไนมือกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารำคาญนะ อันนี้ระยะ125 เมตรเหรอ ปาดขวาเพื่อหวังผล เอ้ย ดูครับ แม่นยำ แม่นเหมือนจับวางอ่ะ โอ้ยนี่ไงครับหน่วยส ไน 173 เมตรนะ
I have eyes on some firepower. Eliminating the guards would be prudent.
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ ลืม ใจเย็นนะครับ173 เมตร ผมว่าผมใส่ได้นะ มาแล้วครับ เรียบร้อย มันก็ไม่เท่าไหร่นะ ไอตัวนี้ผมว่ายังฆ่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวพอพวกมันมาเห็น โอ้ยสองตัวนี้น่าฆ่ามากเลยอะ แต่ก็ยังฆ่าไม่ได้อะเพื่อน ติดปัญหาเดียวเลย ไม่มีตัวแล้วใช่ปะเดี๋ยวต้องมองหาดีครับ ตรงนู้นมีสอง จำตำแหน่งของพวกมันไว้ครับแล้วเราค่อยมา mark แล้วก็ยิงพวกมันทีละตัวทีละตัว จัดการทีละตัวนี่ครับอีกตัวหนึ่ง ระยะ100 เมตร ยิงไม่ได้มันไปยืนอะไรมันตรงนั้นน่ะ มันไม่ออกมาวะเพื่อนวะ โห เซ็ง ยังไม่ออกมาอีก ไงก็ต้องออกไปยิงมันครับ แล้วซีเกอร์ปฏิบัติการ อยู่แถวๆที่เป็นอากาศหนาวเหลือเกินนะ นี่ครับ ระยะ62 เมตร เล็งง่ายนะครับอันนี้ เรียบร้อย เฮ้ยมีตัวนี้เหรอ ระยะ79 เมตรประมาณ70เกือบ100ครับ เอ้ย ฉับ เรียบร้อยเข้าที่หัว ยิงโคตรจะแม่นเลยตัวนี้ตัวหนึ่ง 147 เมตร เดินใกล้เข้ามา ก็จะระยะไม่ห่างๆกันมากเท่าไหร่นะครับ อุ้ย ขอโทษครับ ยิงไม่โดน เพื่อนขอยิงสักทีหน่อยเด้อ โอ้ยติดอันนี้โอ้โห โคตรสวย เฮ้ยเซ็งจริง ซูม130 เมตรเดินใกล้เข้ามาอีกก็จะเหลือประมาณสัก120 20 กว่าๆครับไม่เกินนี้ ระยะก็คงไม่เกินนี้ล่ะ หาครับหามุมยิง โอเค ระยะนี้แหละโอ้โหโคตรเท่ ชวบ เรียบร้อย เสร็จไปอีกหนึ่ง ไอ้สองตัวนี้น่ายิงมากเลย ติดตรงเดียวครับ Seeker มันค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลาในการซุ่มยิงครับแต่ละจุดแต่ละจุดเราต้องคิดคำนวณให้ดีเนาะ มันก็จะยากตรงนี้แหละครับการยิงแบบไม่ให้ stealth อะไรเงี้ยไม่ให้แตกครับ ก็ยากอยู่นะ มาแล้วจ้า ไปครับ มีคนหรือเปล่า ไอ้นี่ไง เจอแล้วซูม158 เมตร ปาดขวาเพื่อหวังผล เร่ง โอเค กระสุนกำลังหมุนครับควงสว่านไปเลยเอ้ย เรียบร้อยครับเฮ้ย มีปืนเก็บเสียงนี่มัน โคตรจะดีอ่ะผมชอบมากนะปืนเก็บเสียงนี่ ยิงยังไงก็มันนะ ไม่มีอะไรใช่ปะแถวเนี้ยไม่มีของให้เก็บเหรอ ไม่มีของให้เก็บใช่หรือเปล่าเพื่อน เหมือนจะไม่มีของให้เก็บนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ในเมื่อไม่มีของให้เก็บก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ เราจะต้องไปทางนู้นแหละครับ ต้องไปหาบ้านสักอยู่หลัง แล้วเราก็ยิงมันจากข้างบนเนี่ย อยากยิงไอ้ตัวนี้มากเลยอะโคตรหมั่นไส้ ไอ้ตัวนี้ก็น่ายิงนะแต่ไอ้บนนี้ ยิงไอ้บนนี้มันก่อนดีกว่าครับ เห็นมันยืนซ่านานละ ระยะ79 เมตร ไม่เท่าไหร่ครับ เรียบร้อย สุด มีอะไรปะแถวเนี้ย ไม่มีนะ ไอ้สองตัวนี้อยู่นี่ครับเฮ้ยไอ้ตัวนั้นกำลังจะขึ้น70 กว่าเมตรเนี่ยครับ เรียบร้อย เหมือนจะ หมดเลยนะครับไอ้ข้างบนนะ แต่ว่าตรงอื่นมีหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ค่อยๆหาทางจัดการครับ ไม่เห็นไอ้สองตัวบาตรงนั้นแล้วหายไปไหนของมันเนี่ยเพื่อน หายไปไหน หายไปไหนของพวกเอง ไม่เห็นแล้วอ่ะ ตรงนั้นมีสองตัวครับ ยิงยากมากเลย มันอยู่ด้วยกันครับถ้าเรายิงตัวหนึ่งปุ๊บอีกตัวหนึ่งก็จะรู้ คราวนี้พวกมันก็จะมารุมตืบเราโอ้โหไม่ใช่เรื่องดีครับถ้ามารุมตืบอะ ผมว่าผมลงไปยิง แบบว่ากระสุนนัดเดียวทะลุสองอะครับได้นะไอ้สองตัวเนี้ย มันชอบยืนข้างๆกันเนาะ สวัสดีเพื่อนยืนต่อนั้นไปต่อไปเรื่อยๆนะ ยืนต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราจะสอยพวกนายเอง โอ้โหระยะ ต้องนั่งเหรอ โอเคครับนั่ง แล้วมันเดินไปสุดยอด เข้าไปใกล้ๆแล้วหาทางจัดการพวกมันดีกว่าครับ ถ้าเรายืนระยะไกลๆมากมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่งผลดีไม่ค่อยมีมีแต่ส่งผลเสีย นั่นก็คือคุณผู้ชมอาจจะเสียเวลาไปครับบอกว่าเอ้ยไอหมอนี่ไม่ยิงสักทีว่ายิงไปเถอะ แล้วบอกอยากบูไอ้ใจหนึ่งก็อยากบูนะ โอ้น่ายิงสองมากเลยอ่ะโอ้โห มันน่ายิงมากเลยนะครับ ดูดิ โคตรน่ายิงสองอ่ะ มาละ ไปฝั่งนี้ก็ได้ครับนี่ สวัสดีครับ ขออนุญาต ยิงหน่อยได้ไหมครับผมว่าผมปิดไอ้เครื่องนี้ได้นะ เรียบร้อยครับรีบไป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  พวกมันมาแล้ว เอ๊ะเครื่องเป็นอะไรดับว่า เกิดอะไรขึ้นกับเครื่องนี้เนี่ย ขออนุญาตสอยได้ไหมเพื่อนโอ้โนมันก้มไปแล้วมองไม่เห็นหัว ไปครับอ้อมไปอีกทางหนึ่งก็ได้ ยังไงก็แตกแน่นอนไอ้นี่ไอ้หมอนี่ยังไงก็แตกมันแยกกับเพื่อนมาแล้ว สวัสดีเพื่อน ไม่ต้องคิดชีวิต ตัวนี้ครับ แตก ไอ้เครื่องนี้อะไรไม่รู้ ยิงให้หมด เหมือนจะ โล่งๆแล้วนะครับเริ่มไม่มีอะไรแล้ว โอเค ออกซ้ายไปก่อน เผื่อมีของอะไรให้เราเก็บได้ เฮ้ยไม่เห็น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 เพื่อน ไม่เห็นเราหรอก ได้อยู่นะครับ ถึงกระสุนจะไม่ค่อยมีมากมายแต่ว่า มันก็พอได้นะครับผม เก็บของกระสุน โอเค น่าจะเดินขึ้นข้างบนได้นะครับเดินขึ้นข้างบนแล้วก็สอยพวกมันเลย ผมคิดว่าได้อะ เพราะว่า มันไม่ได้แย่ครับ ไหนเอ่ย มันเข้าไปแล้วตัวหนึ่ง งั้นไอ้ตัวนี้ก็เสร็จเรา โอ้โหโคตรเท่ เรียบร้อย หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย เหมือนข้างล่างจะมีตัวนะครับผมรู้เลยมันมีตัวแน่นอนโอ้ยตรงนั้นอีกสองเหรอ เฮ้ยแต่ยิงหนึ่งทะลุสองได้ปะ โอเค แล้วก็เรียบร้อย ความไวเป็นเรื่องของปีศาจ ตัวนี้ครับ แตก แล้วก็จะเหลือไอ้หมอนี่ ลองยิงข้างๆคอมันด้วยครับเนี่ย อ๋อต้องยิงข้างๆคอครับในการจัดการมันโอ้โหยิงยากเลยนะ แล้วก็ ไอ้หมอนี่มันแพ็คคู่แน่นอนครับ แต่ผมหารัศมีเข้าไปใกล้ๆพวกมันดีกว่า แล้วก็สอยแบบแพ็คคู่เลย สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ เรียบร้อยแพ็คคู่ เฮ้ย ง่ายจังวะโอ้โห โคตรจะชำนาญ โคตรจะ easy easy bro ไหนมีอะไรปะแถวเนี้ย ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน
Control room clear.
โอเคเคลียร์ ถ้าเคลียร์แล้วก็ขอสำรวจดูหน่อยนะครับมีอะไรปะ เหมือนจะเคลียร์แล้วนะ อ๋อ นี่ครับ แฮกเข้าไป โอ้โหมีพวกมันอยู่บนนี้ครับนี่ โอ้ยมีกล้องได้หลายตัวด้วย โอ้โหอย่างนี้ก็ บันเทิงแล้วครับแต่มันใหญ่ไปไหมอ่ะดูดิ แผนที่มันโคตรใหญ่เลย ตรงนี้มี3ครับเท่าที่เห็นนะ ตรงนี้มีมาเพิ่มอีกครับนี่โอ้โห คือมันเยอะไปมะ ดูสิครับ โอ้โห แล้วโคตรจะเยอะด้วยนะ ตรงนี้น่ะ เป็นกล้องตรงนี้ แต่เยอะครับ โอเค รู้ตัวว่าพวกมันมีคนเยอะ แต่ว่าตรงจุดนั้นเลยอาจจะยังไม่ไปนะครับพอคอมขออนุญาตจัดการนี่ครับ ตัดกำลังไฟ เรียบร้อย แล้วก็นี่ครับ แฮกโน้ตบุ๊ก
Exfiltrate when you're ready. Locations marked on your map should be safe.
เรียบร้อย ครับ ไปครับเราต้องไปหา safe ตรงจุดตามแผนที่ โอ้นู่นครับที่เราต้องไปแต่ผมยังไม่ไปอ่ะผมขอ นี่ครับไปทางข้างบนเรายังไม่ได้ไปเนาะข้างบนเนี่ยข้างบนนี่เรายังไม่ได้ไปเลย เพราะฉะนั้นไปข้างบนก่อนดีกว่าครับ เพื่อความ ปลอดภัย สวัสดีเพื่อน ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ยิงช้าหน่อยแต่ว่าได้อยู่นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่
Seeker, we have new intel.
โอ้โหข้างหน้าเดียว
We have learned that Kurchatov ordered the secret police to bug his brother-in-law.
นี่ครับ จุด save ของเรา
Where's the trust these days?
กำลัง save อยู่ใจเย็นเพื่อน เรียบร้อยครับ เดินทางต่อ ตรงจุดนั้นเหรอที่เราต้องไปอ่ะ
I've got your data.
หวังว่าพวกมันจะไม่เยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่า
Good work, Seeker.
ยิ่งแผนที่ที่มันใหญ่มากแล้วก็จุดคนเยอะมากแล้วก็จัดการได้ยากมากครับเพราะเราจะต้อง ได้แบบช้าๆแบบ slow life อ่ะซึ่งมัน ผมก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับสไตล์ผมอะครับสไตล์ผมไม่ใช่แบบ slow life อ่ะอาจจะเป็น slow life ช่วงแรกเพราะว่าแบบ มันยังไม่มีอะไรมากมาย โอ้โหแล้วมีป้อมปืนด้วย เอาเรื่องไปไหม มันมีป้อมปืนด้วยอ่ะเพื่อน แล้วข้างล่างนี้ ป้ายกับระเบิด ลงไปมีแตกโอ้โห คือไม่ให้ลงว่างั้นเถอะ ได้เพื่อนนะไม่ให้ลงก็ไม่ลง มันจะไต่ขึ้นบนนี้ได้เหรอ ใช่เลยครับ โอเค ไม่มีใครใช่ปะแถวเนี้ย เหมือนจะไม่มีครับ สอยมาเลยแล้วกัน ล่วง จัดการไปแล้วหนึ่ง ไหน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 สวัสดีเพื่อน สวัสดีครับขอ save ก่อนแล้วกันในหัว จะได้เห็นตัวพวกมันได้ง่ายๆครับว่ามันหลบไปทางไหนอะไรยังไงข้างบนมีตัวหนึ่งโอ้โห เซฟรัวๆข้างล่างตรงนู้น หมดหรือยัง หมดหรือยัง ตรงนู้นอีก ฝั่งขวาอีกซ้ายอีกโอ้โหเฮ้ยไม่เห็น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  เฮ้ยใครเห็นเรา มือ sniper เหรอ มันต้องอยู่ที่สูงแน่นอนครับนั่นไง เจอแล้วครับ127 เมตรจากการไอ้หน่วย sniper ก่อนเลยแล้วกัน มันชอบเกะกะ เรียบร้อย ชีวิตมันยังมีค่ามันอย่ามาซ่ากับพี่ใช่ไหม ไหนไหนไหนเอ่ยไหนเอ่ยขออนุญาตยิงได้ไหมครับผม เอาตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ เรียบร้อย จัดการอย่างนี้ก็ได้นะครับสบายๆเหมือนกัน ไม่ลำบากมากมาย เฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย มันเห็นเราได้ยังไงอะ โอ้โหระยะ200กว่าเมตร มาครับได้อยู่ เล็งยากไปหน่อยแต่ก็ยิงได้ แล้วมันรู้แล้วครับมันรู้ตำแหน่งเราแล้วตอนนี้โอ้โหบันเทิง โคตรจะบันเทิงคันนี้ ยิงป้อมปืนก่อนเลย เพราะว่าถ้าเรากำจัดป้อมปืนได้ครับเราก็จะเดินทางได้ง่ายขึ้นง่ายแบบสุดๆหน้ากากแตกแล้ว สวัสดีเพื่อน รอบนี้ลงจากทางขวานะครับไหลมาซ้าย ขอยิงหน่อยเพื่อน โอ้โหไม่ เรียบร้อย ชีวิตมันยังมีค่ามันอย่ามาซ่ากับพี่ ยิงป้อมปืนครับเฮ้ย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 โอ้โหเสียงนี้ เป็นเสียงที่ไม่น่าอภิรมย์ครับ ไม่ใช่เลยนะเดี๋ยวมันตกใส่หัวเรา มาอีกแล้ว แล้วมารัวๆ แล้วมาแบบรัวๆ ผมมองหากันนะครับมันอยู่ไหนบ้างไม่รู้อะโอ้ยป้อมปืนอีกป้อมหนึ่ง มีป้อมปืนตรงนั้นตัวตรงนั้น ผมว่าผมจัดการตัวตรงนั้นได้นะ สวัสดีเพื่อน เรียบร้อย คือเรามันก็แม่นจริงอะนะ คือบางครั้งผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะครับว่าผมมันแม่นไปเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้ตัวเองแม่นขนาดนี้เลย จากการป้อมปืนครับ เสียเวลาจากการป้อมปืนไปหน่อยแต่ก็ได้อยู่นะครับผมว่า ยังไงต้องจัดการป้อมปืนก่อน หนึ่ง เดี๋ยวก็พังครับสักพักหนึ่ง ใหญ่ๆ พังแล้วครับหนึ่งโอเค อีกป้อมปืนหนึ่ง เราจะได้เดินทางได้ง่ายๆครับ สวัสดีเพื่อน ทำลายป้อมปืน ทำลายป้อมปืน มา ทำลายป้อมปืนโอ้โห ทรมานจริง ไม่พังสักที พังสักทีดิวะ รีโหลดแล้ว ขออีกสักที อีกสักสองที ได้ปุยมุยอีกทีนึง โอ้โหไม่พังจริงๆวะ เรียบร้อยครับ เฮ้ยมีคนมาระยะนี้ก็เหรอ ไหนมันไปไหนของมันวะ ผมไม่เห็นอ่ะ โอ้ยแล้วมันยิงผม มันอยู่ไหนของมันวะผมไม่เห็นมันอ่ะ ไหนวะ อ๋อนี่ครับ เรียบร้อย โอเคครับถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ มาถึงแล้วก็ปิดฉากโดยการสอยมันสักทีครับแล้วก็ นี่ครับ ฉากเท่ๆ